โอ้3 นัดตายเลยอ่ะโคตรโคตร OP
ไม่เห็นใครเลยว่ะ
ตายไปหัวใหญ่
มันอยู่แต่ในบ้านนะพี่
มันอยู่เลน
มันไม่เข้ามา
กลางไงมันไม่วิ่งแม่น้ำอ่ะกูเจอละเจอละเดี๋ยวเจ็บเจ็บ
เฮ้ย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 เรือ
เฮ้ยเรือมาเรือมาเรือมาชิบหายแล้ว
ตาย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 ขโมยขโมยเลยขโมยขโมยเรือเลยขโมยเรือเลย
เรือมาซ้าย
เออขโมยเรือเลย
อู้ยตรงผมมาแล้วนะ
พี่ยิงช่วยไม่ทันว่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวกลับเรือก่อน ยืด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  ถอยถอยถอย
บอกด้วยทั้งฟอร์อันนี้
ถอย
โบท
ตายไปหนึ่งศพ
อ่ะพี่จะอยู่นะพี่ขับแล้วกัน
เดิน หน้านิดนึง
ให้พี่จัดเลยพี่ขับ
หัวแตก
อุ้ยซ้ายเยอะ ซ้ายซ้ายเยอะสัตว์บนเขาตรงอ่องอ่ะ ฝั่งข้ามแม่น้ำทางซ้ายพี่ ส่องให้หน่อย
เดี๋ยว
โอ้
อุ้ย
ยไอ้เหี้ยไอ้เล้งไอ้สัตว์ เข้าหัวเลยอ่ะ
โอ้ hello Mister C
เอ้ยมันเข้ามาใกล้
โอ้โหมอต้าลง
หายแล้ว
เดี๋ยวเล่น MAV ฮะ
MAV ให้หน่อยครับ
ไม่ไหวไม่ไหว
วีหายวีหาย
เราหายทั้งทีมเลยอะโดนมอต้า
เออ
เคลียร์เลยอะ
MAV ด่วนๆครับแบบนี้ แล้วก็วิ่งขึ้นไปกันด่วนๆด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปวางจุดเกิดให้ก่อน
มันสโมกเข้ามาแล้ว
โคตรแม่น
เฮ้ยริ
ระวังไอ้เหลียงนะ
F16
ระวังไอ้เหลียงนะ
มซ้ายริมซ้ายโอ้ตายเลย
เห็นละเห็นละเห็นละ หน้าอากิอะ
ยิงมัน ยิงมัน
เอาอากิอ๋อตกใจนึกว่าเดินเลย
เข้าหลังไงเข้าหลัง
เข้าหลังเข้าหลัง
ตายเลยพี่ MAV หล่น ไม่ทำอะไรอยู่บ้านยิงมอต้านี่ต้อง ไม่ส่วนร่วมกับเกมหน่อยเนี่ย
เฮ้ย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  ไม่มีใครขับเรือแบบนี้เรือระเบิดอือหือ ช้าไป
อยู่กับอองไว้อยู่กับออง
ได้กระสุนตลอด
หมูสับแปมมานี่เลยระเบิดเลยมาเด็ด
เอาด้วยเอาด้วย
มาละ ซ้ายน่าจะมาละ สองตัวเองนี่พี่ศักดิ์ spot ให้ใช่ปะ
ต่อรถเหรออ๋อ
เดี๋ยว เลิกเล่นมอต้าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ชอบเล่นไอเนี่ย คนกระสุน สนุกดีเปลี่ยนจากหมอมั้ง
อาชีพหลักพี่เลยอะตัวกระสุน
คนกระสุนเอแล้วใช้ AWS ชอบอ่ะแต่งพอดีเจอแต่ง AWS แล้วโอเคอ่ะนิ่ง
ไม่ปืนมันนิ่งนะ AW อ่ะแต่พี่ไม่ค่อยชอบมัน100
อืม
นัดนะเฮ้ยหลังบี้หลังบี้
บีโดนบีโดน
ไอ้เหี้ยนั่นโดนยิงไปแล้ว
โอ้
เฮ้ยมาไงอ่ะหลังบี้อ่ะ
เรามี MAV อยู่ใช่ไหม
มี
โอเคครับ
มีคนส่อง MAV พี่ด้วยอีก
มีเหรอ
มี
งั้นเดี๋ยวผมช่วยเล่นอีกคันหนึ่ง
อุ้ยมอต้าอีก
เรือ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 
อุ้ยด้านซ้ายเพียบเลยมีเรือด้วย
ไม่ต้องมีส่วนร่วมกับเกมเดี๋ยวนี้ ทั้งมอต้าเนี่ยยิงให้ฟังให้หมด
ไปแล้วครบแล้ว มอต้า
อ๋อเห็นเงียบตั้งนานเล่นมอต้านี่เอง
<laughs> เต็มแล้วเต็ม เรือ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 ลงเรือลงซ้ายซ้ายมืออะ โอเคตาย
เขาเรือมาให้อ่ะใช้ดิ
ยิงเลยครับผม จัดใหม่ได้ไม่มีปัญหาครับ
เฮ้ยเย็ดเท่ขึ้นไปยังไงวะอ๋อ เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นยังไงอ่ะ
โอ้ยต้อง
เอ้ยขึ้นด้วย
อุ้ยหลบมอต้าก่อนโอ้
โอ้ ย
ย
ผมปิว
นายกระโดดไปกระโดดมากระโดดไปอยู่ตรงมอต้า
เย้ อยู่เฉยๆน่าจะ work กว่าอีกเมื่อกี้
เดี๋ยวต้องช่วยพี่ศักดิ์เล่น MAV นะเนี่ย
คือลงแม่งกลางหัวเลยมอต้า
ยังได้อยู่ยังได้อยู่มีกระสุนให้นั่น
โอ้ย mortar โอ้ย mortar
บึ้มละ บึ้มให้หมด
เฮ้ย
เย
มัน ไอ้พวก้นี้มันออกมาจากฐานมันก็วางมอต้าแล้วมันก็นอนยิงอยู่นั่น
วิ่งกลับ นี่ต้องโดนยูแก๊ป ส่งยูแก๊ปไป
โอ้ยตรงนั้นอะเพียบเลย
สแปมเลย
อย่าฆ่ากู
โหถ้าผมอยู่ถ้าตายแล้วไปเอามอต้ามาก่อน
โอ้ยเพื่อนนี่ รักเหลือเกินเบียดกูออก
อยู่น้ำ
เฮ้ยพี่อ้นตรงผม
ฮะพี่เข้าไปตายแล้ว
หน้ารถตรงผม โอเคอากิ
โมโห
อย่า
โอ
ตั้งมอ้ตรงมอต้า
ยอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้เปลี่ยนกระสุนเลย โอ้โหอยู่เคฟ
<laughs> อยู่แก๊ป ยังไม่มีระเบิด
ในน้ำตัวหนึ่งซ้ายมือ ปรับไปติดว่ะ
ในน้ำไหน
ตายแล้ว
เดี๋ยวตอนตาระบุกเราไปเอกันนะ ผมว่าเอง่ายกว่าบีนะ
ได้เดี๋ยวสมมติ
ยิงเลยจ้า
สโมกเยอะ
นี่ไงริมน้ำมา
ชุบหน่อย
ตั้งขาตั้ง
อีกขึ้นมั้ง
ๆโอ้โหมอต้าโอ้โห
โอ้พี่สักตายไม่เรียกพี่
อีทเซาเอเชีย
<laughs> ออกข้างไหม
อีท
โดนมอต้าอีกแรม
เวทกงออกสตูปิด อะไรของพวกมึงเนี่ย
ไทยกาย ขี้เกียจเถียงกับ เด็กปัญญาอ่อน
เจ็ดเคอย่างสวยอ่ะตองสอง
เรือมาเรือมา
ก็ว่าไอ้นี่มันไม่ได้ใช้สไน
เรือพัง
คอมพิวเตอร์
พังหรือเปล่าวะ เฮ้ยยังไม่พังนี่วะ
เรือยังไม่พังพี่
เอามันลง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 
ยูแคปไปฝั่งซ้ายหน่อยยูแคปไปฝั่งซ้ายหน่อย
อยู่แคปอยู่เอ้ยไม่ใช่มอต้าอยู่ลงให้อยู่
มันมีคนรอสอยอยู่ ตัวหนึ่ง
นี่แน่มึงชอบด่าเก
เยอะแค่
เกหรืออะไรนั่นน่ะไอ้โวว่าโวว่าเนี่ยตายไปซะ
นะ
ไม่โดนใครกดยูแคปอะเนี่ย
โอ้ย มอติคิว
เชี่ย ไปลงตรงที่อ่องลงพอดี
<laughs>
<laughs> ใส่
ทำไมสว่างจังเลย
แบบ กำลังพุ่งไปแล้วแม่ง ไอ้สองตัวนั้นแม่งลอยปิ้ว
ตายให้หมดตายให้หมด
โอ้ย
ตายให้หมด <laughs> อึ้งไอ้สัตว์ยิงกูใช่ไหม
พี่กำลังจะไปปาระเบิดเลยเมื่อกี้
มีอีกไหมวะอ๋อมีอีกอ๋อไม่เข็ด
โอ้โห mortar
ไม่เข็ด
หนุกมาก
ตายไป เฮ้ยเรือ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 
อยู่แอบ แอบ มอต้าอยู่แอบ
เฮ้ยเอาเรือมาให้ขอบคุณครับ
What the fuck
เด้ ออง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 ลงก่อนลงก่อนอองออง
ไอ้เช่นนี้แม่งลุย
ช่วยปาดหน่อยช่วยปาดหน่อย
อะไรนะ
ช่วยใช้มีดหน่อย
แต่มันโดนนะนี่วะ
เรือมาได้ยังวะ เยอะเยอะเยอะถูกยิง
ไป
ถูกยิงถูกยิงอย่าขึ้นอย่าขึ้น
อยู่แคปมาครับ ไม่โดนใครเลยไม่อะไรเนี่ยเพื่ออะไร
เอาไม่ เพื่อนเรามันถอยลงมาเรื่อยๆวะ
โอ้ไปดิครับแบบนี้
ตอนนี้แนวหน้าเหลือ อ๋องอยู่คนเดียว ยิงเลย
มันไม่โหวตตรงจริงวะ
โอ้โหสกาเอส
หมอตา
อ้าวพี่อ้นถูกยิง
โดนมอต้าเต็มๆกลางหัวเลย
เฮ้ยมันมาซ้ายมาซ้าย
ซ้ายซ้ายตรง
ของศพพี่เอ้ยมีเสียงกด
ตรงศพพี่อ้นอ่ะ
แก้อยู่แก้อยู่
โอ้ชิต
โอ้โห ไอเหลียงอะเจอไอเหลียงยิงอะจุดจุดจุด ไอเหลียงอีกแล้ว M9
RPG
โอ้โหกำลังจะยิงเลยไอ้เหี้ยนี่ยืนสองครั้ง เราต้องจบให้ได้ ดูท่าทางมันจะยากว่ะ
<laughs> ใครวนด่านนี้วะ
แต่ถ้า ไม่แต่ถ้าจะไม่ผิดนะไอ้ตรงนี้มันถ้าผ่านตรงนี้ได้มันยาวเลย
ไป A ก่อนนะไป A แล้วเราค่อยตัดมา B เราก็ smoke แบบกลางๆอะ smoke ตรงกลางก่อนให้มันแบบ เซอะเฮ้ยไปด้านไหนวะ เสร็จแล้วเราก็ smoke ซ้าย
แล้วเราก็วิ่งขอบ
อ่ะแล้วก็ตายหมู่
อ่าวางแผนดีมาก เอ้าผมก็มีดหนึ่งครั้งอ่ะทำไมผมไม่ขึ้นวะ
มีดก่อนไง
มีดไอ้นั่นมันมีดก่อน
แน่มา
ให้มันให้เครดิตคนมีดก่อน
ใส่ตรงมีดอีกรอบ